สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ที่ ติดตามนะฮะ ทางช่องนะครับเมืองตะลุงผักสดเป็นช่องผัก นะครับ ที่ทีมงานเมืองตะลุงผักสดเขาจัดนะฮะมาขายนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะฮะที่ติดตาม ทาง ช่องของเรานะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นสินค้าการเกษตรหรือว่าการขายผัก ทางร้านนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะพามาชมผักเช่นเคยนะครับที่เราขายนะครับ นะครับ ผักสวยๆนะครับผักที่มี ขายทุกวันนะครับเปิดร้านขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่นะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับช่วงเข้าพรรษาก็จะมี ขอเวลาหยุดนะครับทางร้านจะขอปิดร้านประมาณ ตั้งแต่วันที่สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบเอ็ดที่หนึ่งที่สองตอนเย็นลงของนะที่สามเปิดขายปกตินะครับ เปิดขายปกตินะครับวันที่สามนะช่วงกลางวันนะครับกลางวันตอนเย็น วันที่สองเราจะมาลงผักนะครับเราจะมาลงของตอนเย็นทุกวัน ตามปกตินะครับ ช่วงเข้าพรรษานะฮะซึ่งร้านเราเปิด ไม่ค่อยได้หยุดนะครับ จึงขอเวลานะครับขอเวลาพักผ่อนบ้างนะฮะ เพื่อที่จะให้ลูกน้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวหยุดพักไปวัด บ้างนะเป็นบาง เป็นบางกรณีนะครับ ใจจริงก็ อยากหยุดบ้างไม่อยากหยุดบ้างนะครับแต่ก็ เพื่อ ที่จะ ใช้เวลาในช่วงหยุดเนี่ยพักผ่อนนะครับเพื่อเพื่อเตรียมตัวที่จะ ขายนะครับพักผ่อนในวันต่อไปนะก็เลยนะครับตกลงกันนะครับ ให้หยุดสัก สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อได้พักผ่อนบ้างนะครับ สำหรับผักของเราก็จะมี ทุกวันแบบนี้นะครับประมาณนี้นะฮะในแต่ละวันนะครับ โดยที่ไม่ขาดสายหรือว่าไม่ไม่ขาด นะครับ ไม่ขาดช่วงนะเพราะว่าเราจะมีลงทุกวันเลยนะครับในช่วงเวลานี้ นะฮะเราจะลงให้ลูกค้ามาเลือกซื้อนะครับไม่ว่าแต่ ลูกค้าประจำลูกค้าที่มาซื้อแบบ ยกเป็นกิโลนะซื้อที่ไปกินไปทานนะครับก็ เข้ามาซื้อนะครับเลือกซื้อได้นะครับทางร้านเปิด ให้ลูกค้าได้เลือกสรรเอาเองนะครับสำหรับการที่เท ของให้ลูกค้าได้เลือกนะครับแต่สำหรับงานนะเขาก็อาจจะยกเป็นถุงๆแบบนี้เป็นราคาส่งที่เราคิด ให้ลูกค้าได้ เลือกหาเลือกซื้อนั่นเองนะครับ อ่ะนี่สำหรับทางร้านเราก็ประมาณนี้ครับของที่ร้านเราก็ประมาณนี้มีทั้งของแห้งของสดนะครับนี่ฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นผักใบนะครับตรงนี้ที่เราถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ฝั่งนู้นก็ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะฮะของที่เราขายครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทางร้านไว้ด้วยครับ อ่าลูกค้าทุกท่าน ไอ้นั่นระวังตกนั่นน่ะลูกท้อตกเสียเลยนะครับ ไม่งั้นเราห้อยแขวนไปแขวนกับห้อยไป เออหรือก็ถือถือข้างหนึ่ง ระวังตก ประมาณนี้ครับ ของทางร้านเราก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากจะได้ของสดๆสวยๆในช่วง เวลาเราลงของนะครับสดๆมาใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ นะครับเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะครับเปิดขายยี่สิบสี่นะครับสำหรับเมืองตะลุงผักสดที่เปิดขายร้านขายตรงนี้นะฮะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาอุดหนุนในร้านเราที่ เปิดขายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ย้ำว่าทางร้านเรานะครับถ้าใครได้ดูคลิปครับร้านเราเปิดปิดช่วงสงกรานต์เออปิดช่วงเข้าพรรษาประมาณสามวันนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับวันที่หนึ่งที่สอง สองตอนเย็นก็ขายของนะครับ ลงของ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกซื้อเหมือนเดิมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ